ปรบมือหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องอินครับหล่อไหม
สวัสดีครับ ฮะ ครับผม
หล่อไหม หล่อกว่าเราเยอะไหม สวัสดีด้วยครับต้อนรับเข้าสู่บูธของรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับเมื่อกี้ร้องเพลงเพราะมาก
เออ ขอบคุณครับ
ละครก็ดังมากตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นหมอยาท่าโฉลงหรือว่าจะเป็นคนภูผาดีอะ
เป็นพ่อหรือภูผาดีฮะ
เอาอะไรดีเอาพ่อเพิ่มหรือภูผา เป็นพี่อินแล้วกันเนอะ
ครับ
น่ารักมากเลยนะครับไม่รู้มาก่อนว่าร้องเพลงเพราะขนาดนี้
ครับผม
นี่ฮะเป็นไงครับแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะมาก
ดีใจครับผม
ดีใจ
เราไปไหนเราไปกันอยู่แล้วครับผม
ครับผม พูดถึงผลงานกันก่อนดีกว่านะครับว่าเป็นคนตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เอาเรื่องของหมอยาท่าโฉลงก่อน
ครับ ครับผม
นะครับเล่นเป็นตัวละครที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบแซวหญิงเก่งจีบหญิงเก่ง
ครับผมจะมีคำกลอนครับจะมีการแต่งกลอนจีบสาวอย่างเงี้ย
คำกร อ่ะแฟนๆอยู่เยอะอย่างนี้มีคำกรอะไรจะให้แฟนๆบ้าง
เราเชิญขึ้นมาสักคนไหมฮะ
อ่ะเดี๋ยว ผมมี 3ช็อตเลยช็อตแรกเอาให้โดนใจก่อนดูซิว่าใครกรี๊ดดังสุดใจขึ้นมาบนเวที
ครับผม โอ้โห
อย่างพี่คือ
ครับ
พี่ก็มีคำกรไม่อ้วนไม่ล่ำปั้มไม่เลิกได้ไหมฮะ ไม่เอานะฮะไม่เอาฮะ
เออไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้น้องอินมีคำกรแบบไหนครับ
เอาเป็นจีบวิชีจริงๆดีกว่าครับผม
เอาจีบ จริงๆ
ใช่ฮะ
ตัวจริงเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า
ไม่ครับ
จริงเหรอ
เหมือนในละครเลยฮะ
หรอนี่แก
ใช่ไหมฮะ
บอกอะไรให้ฉันจะบอกอะไรให้
อ้าวทำไมใส่หน้าไม่
ตัวหอมมากเลยอะ
ครับผม
เอาอย่างนี้ใครคิดว่าตัวเองพอที่จะสวย ขึ้นมาบนเวทีได้บ้าง มีไหม เอางี้นับจากเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดตรงไหนดังเดี๋ยวผมจะพาขึ้นมา
ครับผม วัดได้ไหมฮะ
หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ฉันจะเป็นคนตัดสินเองว่าใครควรไม่ควรฉันจะเลือกคู่ของให้กับอินเอง
ครับผม
รูปหล่อแบบนี้บอกสเปคก่อนชอบแบบไหน
ชอบผู้หญิงผมประบ่าครับ
ผมปะบ่าผมปะบ่าผมปะบ่า
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
ผมปะบ่า ผมปะบ่าเยอะมาก
ครับ
เอาเป็นแบบสไตล์โคเรียไทยไหม
ได้หมดเลยฮะ
ได้หมดได้หมดโอเคใครใส่เสื้อสีแดงของ Honda ยกมือ ยกมือยกมือมาคุณพี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ขึ้นมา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 มาเราได้แหละ
ครับผม
เราได้แหละขึ้นมาครับ อะไรนะลูกอะไรลูก อะไรนะเปลี่ยนเสื้อตอนนี้ทันไหมหนูห้ามแก้ผ้าหน้า stage พี่ขอร้องพี่ขอร้องเชิญครับเชิญครับคุณผู้หญิงครับมาไหมฮะนับ1 ถึง 3ไม่มาผมเปลี่ยนใจนะ1 2 3 เอามาแล้ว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 
ต้องใช้เวลาเดินมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
เอาปรบมือหน่อ
ครับผม
ย สวยผมปะบ่ามีสีแดงของ Honda ด้วย สมมติว่าคนนี้คือคนที่เราหมายปองอยากจะจีบจะจีบยังไง
ครับ เราน่าจะต้องเริ่มจากการมองตากันก่อน
มองตา
เราต้องสื่อสารกันทางสายตาก่อนนะ
สื่อสารก่อนคุณชื่ออะไรครับ คุณแอมนะคุณแอมมองตาโอกาสเดียวในชีวิตนะแอม
คุณแอมนะ
โอ้โหมองตามองตา
ขอเบอร์ได้ไหมครับ
แอมตัวสั่นเหมือนเป็นอะมีบ้าเลยแอมเอาใหม่เอาสู้ดิสู้สู้สู้
แอมไม่มองตาเราเลยอ่ะแอม
แอมมองตา แอมไม่มองตาเราเปลี่ยนคนนะ เขินเขินมองตาแต่ปุ๊บยังไงต่อครับ
ก็พาไปซ้อนมอเตอร์ไซค์เลยแล้วกัน ครับผมิ
สมมต ว่านี่เป็นคนรักของเรา
ครับ
เราจะมีการถ่ายรูปคู่เราจะทำไงกับเขาครับ
แอมต้องถามคนรักก่อนนะครับ
คนรักก่อนนะแอม
ว่านี้
อินแอมอินเข้ากันนะแอมอินเลยแอมโอกาสเดียวในชีวิตที่แอมจะได้กอดอินแอมจะทำยังไงนับ1 2 3พอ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 
ไปมาครับมา
พอพอพอแล้วพอแล้ว ห้ามได้เสียงกันบนเวทีอาตบมือกับคุณแอมหน่อ
ครับ ขอบคุณครับ
ย ลงแล้วลงแล้ว
แอมอยากอยู่ต่อ
อยากจะเอาอะไรอีกแกซื้อมอเตอร์ไซค์ชั้น3 คันเดี๋ยวฉันให้กอดอีก5 ที ใครจองจักรยานยนต์ฮอนด้ารุ่นไหนก็ได้จองแล้วยกมือ
โอ้
จองแล้วขึ้นมาให้กอดทีหนึ่งเอาเปล่า
อาจองหมดเลย
ถ้าจอง3 คันให้กลับบ้านไปนอนเลียขาด้วย รอเล่นรอเล่นรอเล่น
ครับ
มาพูดถึงในเรื่องของกิจกรรมส่วนตัวกันบ้างดีกว่าเป็นคนรักความเร็วไหมครับ
ครับผม ก็มีนะฮะมีกิจกรรมรักความเร็วบ้างผมเป็นคนชอบไปเล่นสกี
เล่นสกีเหรอโอ้สกีนี่มันอันตรายมากแล้วก็มันต้องมีทักษะมาก
ครับผม ต้องเรียนก่อนครับต้องมีทักษะพื้นฐานแล้วก็พวก
ต้องเรียนก่อนนะครับ
snowmobile อย่างเงี้ยเวลาไปเล่นสกีก็ไปเล่น snowmobile ด้วยครับผม
เป็นคนชอบความเร็วอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดเป็นกีฬามอเตอร์สปอร์ตล่ะมีอะไรที่เกี่ยวกับความเร็วของน้องอินไหมครับ
ใช่ครับ มอเตอร์สปอร์ตก็คล้ายๆกันแหละครับอย่างพวก
ครับ
F1 หรือว่าพวก MotoGP อย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็เป็นกีฬาที่ push limitation ของตัวเองเวลาเราไปเล่นสกีถ้าเกิดเราใจกล้าๆกลัวๆอย่างเงี้ยมันก็ลงมันก็เล่นไม่ได้นะ
ครับ ครับ
มันก็ต้องสู้ๆครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบกีฬาแบบ MotoGP ก็เป็นกีฬาความเร็วเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ถ้าทาง Honda ชวนคุณอินไปดู MotoGP ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่บุรีรัมย์ไปไหมฮะ
ครับ ไปครับ
แฟนๆไปไหมครับ สัญญาแล้วนะฉันจำหน้าได้ทุกตัวนะไม่เจอ grandstand แช่งนะ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเก็บหลักฐานไว้
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเก็บเป็นหลักฐานไว้นะครับพูดถึงการแข่งขันครับ MotoGP ครับวันนี้นะฮะเราก็มีนักแข่งของ
ครับ
AB Honda นะครับที่ไปแข่งขัน Moto2 มาน้องนี่ก็มาอยู่ในงานด้วยน้องก้องสมเกียรติของเรานะครับเพิ่งไปแข่งสนามที่2นะครับได้อันดับ
ครับผม
10 ในเรสนี้ผ่านมา
ก็คือยังสะสมแต้มอยู่
สะสมแต้มอยู่แต่ว่าการสะสมแต้มของเขาเนี่ยคะแนนเขาคือที่
ครับผม
15 ของโลก
เรียบร้อยแล้วตบมือให้หน่อยครับ
ฝากน้องอินให้กำลังใจนักแข่งของทางทีม Honda Racing Thailand หน่อยฮะ
ก็ คนไทยด้วยกันครับใช้คำนี้ก่อนครับผมคนไทยด้วยกันเราตอนนี้สะสมคะแนนไปถึงที่อันดับที่15ของโลกแล้วก็ภูมิ ใจครับผมก็ขอเป็นหนึ่งในเสียงคนไทยให้กำลังใจแล้วกันครับขอให้ทำให้ได้สุด
ครับ
limit ตัวเองครับผมยังไงก็ไม่ต้องกดดันผมมั่นใจว่าคว้าแชมป์มาได้แน่นอนอยู่แล้ว
นี่แต่ถ้าเกิดคุณไปขี่เองนี่ผมเชื่อเลยว่าแฟนคลับนี่ตามไปเชียร์กันทั่วโลกอย่างแน่นอน
ครับ ตามไหมฮะ
ชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์ไหมครับ
มีบ้างครับไม่ค่อยมีโอกาสส่วนใหญ่ไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับผม
มีบ้างมีบ้าง ไปต่างจังหวัดนะฮะเคยขี่มอเตอร์ไซค์สมมติถ้าเกิดมีเราเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ของจักรยานยนต์ของ Honda แล้วถ้าเกิดผู้หญิงซ้อนท้ายเนี่ยเราจะให้เขาซ้อนท้ายท่าไหนครับ
ครับ ต้องถามผู้หญิงไหมฮะ เราลองถามมา
มีใครอยากซ้อนท้ายอินบ้าง
ครับผม
มีไหมมีไหมมีหลายคนนี่ผมรู้แล้ว
สอนท่าไหนดีครับ
ซ้อนท่าไหนครับ ซ้อนท่าไหนซ้อนท่าวัดไม่ได้นะครับ ควบเหรอ
ควบไม่ใช่การสอนมอเตอร์ไซค์
หนู มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่หมา หนูจะควบอ๋อ ขับอย่างนี้
อ๋อ ควบ ครับผม
แล้วถ้าเกิดคนที่เขาซ้อนมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยเขาจับอย่างนี้ปุ๊บแล้วมือเราจะทำยังไงครับอินครับ
ก็ต้องจับกลับนะ
เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสออกทริปกับทางของรถจักรยานยนต์ฮอนด้าพวกคุณจะมีโอกาสได้ซ้อนนะครับอีกหนึ่งเรื่องฮะอยากจะให้ฝากนิดนึงนะฮะให้กำลังใจกับเด็กไทยที่อยากจะเข้าสู่โครงการ
ครับ ครับผม
Academy และการเป็นนักแข่งของ AP Honda หน่อยครับ
เด็กไทยเราชอบความเร็วครับผมบางคนเราจะเห็นได้เยอะจากการปิดถนน
ปิดถนนนี้ไม่ดี
ใช่ครับเขาก็จริงๆแล้วความเร็วเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าเกิดเราใช้ถูกที่ถูกทางครับผมแต่ว่าแทนที่เราจะเล่นๆเราก็อาจจะจริงจังเลยก็ได้เพราะจริงๆแล้ว
ครับ
Honda เองก็มีแคมเปญอยู่แล้วมีโครงการอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็ลองเปลี่ยนมาเป็นความจริงจังจากเรื่องจริงจังอาจจะเป็นอาชีพที่ทำมาหาเลี้ยงตัวเองได้เหมือนกันนะครับผม
นี่ เห็นไหมครับเอาปรบมือหน่อย แหมเวลาน้อยนะครับอยากจะให้อยู่กันนานๆนะฮะแล้วต่อไปครับต้องขอเรียนเชิญครับคุณจุฑามาศอินปริงกานันท์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปส่วนงานสื่อสารการตลาดบริษัท
ครับ
AP Honda นะขึ้น